ส่องมหาเฮงผ้ามวลครับ มื้อนี้ ได้นำเอาผลไม้ครับต่างๆ อ่า มาถวายปู่ครับปู่ร่างทรงเด้ออยู่ ดอนปู่ตาล่ะครับ มาถวายอยู่เฮียนเพิ่นเนาะ เอ่อมา ถวายผลไม้เพิ่นครับ ขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟัง มีโชคมีชัยไปนำกันทุกคนครับ เออ มาเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิมีหมายกำหนดการจั่งใด เออเพิ่นสิไปส่งอีกมื้อใดเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮา อีกจักงวดอ่ามารับชมรับฟังไปนำกันครับ เอา
ค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทีมงานมหาเฮงผ้ามวลค่ะ
อืม
มาที่บ้านล่างส่งค่ะ เดี๋ยวมาฟังแนวทางกับเพิ่นเลยนะคะเด้อ
อืม มื้อ มื้อสิไปรำถวาย มื้อไปคารวะปู่เพิ่นว่าวันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่วันพุธ
วันที่สิบสี่
วัน
วัน
วันพุธ
อาทิตย์
พุธที่สิบ
อีกอีกอาทิตย์หนึ่งแม่นบ่
แม่นบอก
พุธที่สิบสี่
เออ วันพุธที่สิบสี่
เบิ่งเพิ่น
ครับ อีก
โอ
ปู่ว่ามันจ่
อาทิตย์หนึ่ง
้
อโพดถ้าไปเร็วๆนี่มันจ่อโพดว่าซั่นอาจสิบ่ทัน
เออมันเฮาเตรียมการบ่ทันจั่งซี้บ่ครับ
เป็นวันที่สิบสี่จ้ะ เพราะว่าคุยกับปู่มื้อเช้านี่ล่ะเลาว่าวันที่สิบสี่ว่าซั่น
เออ หมายก็
หมอลำก็จัดคือเก่า
หมายกำหนดการ
หมอลำชุดใหญ่
เพิ่มหางเคียงหน้าเวทีก็ได้ปู่ว่าหางเคียงหลายหลาย
เอ
หางเครื่อง
เต้นซอยกันว่า
อ
หางเครื่องนี่หลาย
ซั่นเต้นซอยกันม่วน
เออ
ค่ะ
คักเลยงวดสิมาปู่ว่า
ปู่เพิ่น
สิมีทางเข้าบ่ปู่ว่าคนหลาย
ปู่เพิ่นมักม่วนเนาะ
ปู่ว่า
ครับ
เออ
คนสิหลาย
ชุดใหญ่คือเก่าเนาะครับเนาะจัดชุดใหญ่
จ้าชุดใหญ่คือเก่า
จัดเต็มคือเก่า
ปู่ตาเลามักม่วนเด้ปู่ตา
เครื่องเสียงแน่น ๆ เลย
น่ะ
เลาสิพาลูกพาหลานรำถวายคือเก่า
เออเออ
ผู้ใดอยากร่วมบุญอยากร่ำ
อืม
นำแม่คุณแม่ร่างทรงนะคะ วันที่
สิบสี่สิบ
สิบสี่
สิบสี่
สี่
ตุลาคม
ตุ
ตุลาคมหกสามนะคะ
อืม
ครับผม
อืม
ทางทีมงานเพิ่นจะเดินทางไปตั้งแต่ หกโมงเช้าคือเก่าเพิ่นละค่ะ
ไปเร็วกว่าเก่าค่ะ
โอ้
อ๋อสิไปเร็วกว่าเก่าสั่น
ย้านบ่มีทางเข้า
ยังไม่ทางเขาไม่มองจอดรถ
ย่านบ่มีทางเข้า
บ่มีหม้องจอดรถล่ะ
อืมบ้าผู้ใดก็สิเบิกทางให้หมดล่ะครับ
แต่ทางให้เขา
เออผู้ใดต้องเบิกทางให้แม่เนาะเอ่อแม่ร่างทรงไปบ่ได้บ่มีทางเข้าเจ้าก็มีประโยชน์เด้
บ่มีทางเขาให้เขาเลย
เลขก็บ่ได้
เออเจ้าก็บ่ได้เลขเด้เจ้าเจ้าจะมาอาจารย์บ่ได้เด้ <laughs> โอ้จ้อดีเนาะถือว่าจ้อดีเฮาสิจั่งใดล่ะเหรอบาดนี้
จ่อค่ะ จ่อค่ะเหลือสองมื้อแล้วก็ออก
อืม
อา เฮามีเวลาตั้งตัวเฮ็ดจั่งใดล่ะ
สิบสี่สิบห้าสิบหกเลข
อ้าวปูย่าน
เออสิบ
ออกเนาะ
ซื้อเลขบ่ได้แล้วต้องจ่อ
หกวันที่สิบหกเลขออกเพิ่นก็สิปล่อยวันที่สิบสี่นั่นล่ะ
ห้ามพลาดนะคะท่านผู้ชม
อืม
วันที่สิบสี่
อืม ครับวันที่สิบสี่เจอกันครับเนาะ อ่าอยู่ดอนปู่ตาครับผู้ใดบ่เคยมาอยากมาก็ฟ้าวครับ อืม ฟ้าวหา เออ เรียนเชิญครับผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญนำเพิ่นดอนปู่ตาก็มาครับอาศัยบารมีปู่เพิ่นละเอ่อผู้ใดอยากมา หาเพิ่นอ่าร่างทรงดอนปู่ตากะมาครับบ้านเพิ่นอ่าอยู่ใกล้อยู่ไกลผู้ใดอยากรู้จักก็มาครับผู้ใดบ่รู้จักก็ติดตามไปนำช่องนี่แหละครับติดตามไปเรื่อยแอดมินที่มีแนวทางลงให้ตลอดครับอืมผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็สิมีเบอร์บัญชีบ่
เบอร์บัญชีค่ะมื้อนี้
ครับเบอร์บัญชี
เออบัญชี
เดี๋ยวแอดมินจะพิมพ์เบอร์บัญชีของร่างทรงโดยตรงนะคะ
ไว้มื้องวดนี้บ่แน่ครับเพิ่นอาจจะให้สามตัวเออมาลุ้นกันไปครับอ่าผู้ใดสองงวดพลาดซื้อบ่ได้ก็บ่แน่ในงวดนี้อาจสิได้
มันจะ
ครับผม
อ่า
เพิ่นสิให้ได้อยู่ดอกลูกหลาน
เออ เออเพิ่นสิให้ได้คือผู้บ่เป็นตาได้ก็ยังได้เนาะว่านเห็นบ่ซั่น
ผู้บ่เป็นตาได้ก็ยังได้ซื้อบ่ได้ก็ยังได้อยู่
ซื้อบ่ได้ยังซื้อได้ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภนี่เออ
ผู้ใดว่าซื้อบ่ได้นะซื้อได้คักๆเด้อ
เออเพิ่นซื้อได้
ผู้ละเล็กละน้อยอยู่
ซื้อได้จนพอแรงเนาะเพิ่นผู้
ไปวัดแต่เช้าจนเพิ่นว่าซื้อได้จั่งใด
อืม
ซื้อได้
เลขมื้ออื่นเต็ม
อืม
เหลือนิดนิดเดียวฮอดสองแสน
หมดติ
นี่เหลืออีกเหลืออีกหมื่นเดียวฮอดสองแสน
อืมซั่นแหล้ว
แม่น
อืม
นั่น
อีกหมื่นเดียว
จ้ะเพราะว่า
รวมกัน
มันแสนเก้า
เพราะว่าแสนเก้า
อืม
สิประมาณแสนเก้า
ค่ะที่ถือ
ที่เพิ่นสิโอนมาให้
แม่นบ่
ได้ไลน์มันได้ก่อนเอาทางไหน
เออ เอ
เอา
ผู้ลูกไผได้
อ
ก็
หลายปานใดบอก
เออ
ได้เกือบแสนเลยจ้า
เพิ่น
รวมๆลอตเตอรี่
เออ
ได้
นะ
เออ
ลอตเตอรี่ได้แสน
มันมันอยู่มือขึ้นนี่ลงมามืดไล่เป็น
เออ
มืดมัน
ผู้
มือ
เพิ่น
มาแจก
ว่านนี่มืดติ
อืม
จ้า
มือขึ้นมันมืดปวดมันนี่ชัดๆค่ะ
เออ
เห็นหน้าชัดๆเลย
เห็นหน้าชัดๆ
ลูกหลานปู่ก็ได้ผู้ละเล็กละน้อยอยู่ดอก
ครับ
ผู้ผู้ติดตามค่ะ
ผู้บ่มีตีนมีมือก็มีแด่
ผู้เพิ่นติดตามก็ได้ลอตเตอรี่
เออ
เออได้อยู่
ได้หยัง
อืม
ได้ผู้ละเล็กละน้อยอยู่ดอก
ยินดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ
อืมใครดอก
ที่ไปนำถือกนำกันเบิด
ผู้ใดสิไปนำกันจังสิหมานคัก
อืม
อืมปู่ก็มาโปรดมาผายลูกหลานนั่น
เพิ่นว่า
เออเอาเอา
ล่ะ ก็ดีแล้วล่ะเพิ่นมีแต่เพิ่นอยาก
บางคนก็ได้ผู้ละสอง
ผู้
ให้ช่วยสร้างช่วยสร้างผู้ละเล็ก
สามพัน
เออ
ละน้อยจั่งซี้นะเฮาโชคเฮาหมานเฮาก็เฮ็ดทำบุญนำแหน่ปู่ว่าสร้างนี่ล่ะหอประทับร่างทรงปู่แล้วก็ดอนปู่ตาบูรณะใหม่เพิ่นก็เอาเข้าวัดนำจั่งซี้
เออ ครับ
ก็ว่าช่วยสร้าง
ก็ แล้วแต่จำนงเพิ่น
จักหน่อยเพิ่นก็สิมีงานให้เฮ็ดอีกล่ะปู่ให้หอประทับร่างทรงปู่แล้วก่อน
อยู่หลังคา
อืม
อืม
สีแดงเลยค่ะหอประทับ
เออมีเขาโครงสิให้สร้างพญานาคอยู่
อืม
ปู่ว่าน่ะ
เพิ่น
โอ้ร่วมบุญไปอีก
เออ
อืม
ได้
พญานาคใหญ่คู่หนึ่ง
สิได้โชคอีกหลายงวดอยู่
โอ้
จะให้
ไปเรื่อยๆปู่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ค่ะ จะให้โชคไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม
สาธุ
อืม
ห้ามพลาดนะคะ
โอ้เพิ่น
ถึงวันจันทร์ก็จะซื้อที่มาแถวนี้
อืม
นี่
เพิ่นสิให้โชคหลายงวด
หม้องจอดรถแท้
สิ
ครับ
เฮ็ดหม้องจอดรถนี่
ถวายวัดนั่นล่ะ
อา
ถวายให้เป็นวัด
สิถวายปู่ชีผ้าขาวนั่นล่ะ
ครับให้เป็นวัดให้ปู่
อืม
ให้มันให้มันเป็นไปได้เนาะ
ครับ
ครับมันเป็นไปได้
เฮาก็บ่ทันรู้จักเพิ่นก็สิบอกทีละเล็กละน้อยมา
อืม
แจ้งมาเทละอย่างเนาะค่ะเนาะ
พญานาคนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดในวัดบ่แม่นว่าเฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดอยู่วัดแต่ว่าเพิ่นบ่ทันระบุว่าวัดใดจั่งซี้นะ
อืม อืม
ค่ะ
ให้เฮามาร่วมสร้างว่าซั้นว่าให้ให้หอปู่นี่แล้วซะก่อนเพราะว่าแขกไปไทมาปู่ก็บ่มีหม้องหม้องนั่นเนาะรับแขกเนาะเพราะอันนี้มันมันอยู่ในบ้านจั่งซี้นะ
ครับ แม่นครับ
มันอยู่ในบ้าน
เพิ่นกำลังสร้างอยู่ค่ะ
คันมี
ก็สร้างล่ะ
ของเพิ่นโดยเฉพาะก็ก็ดีเนาะ
กำลังเร่งอยู่
กำลังเร่ง
อืม
งบก็มาเรื่อยๆไทบ้านไทเมืองเพิ่นก็ช่วยมาเรื่อยๆอยู่ผู้ละเล็กละน้อยนั่นล่ะก็ดีอยู่
อาเอา
ค่ะสำหรับผู้ใดที่มีโชคมีลาภกับร่างทรงดอนปู่ตานะคะ สนใจอยากร่วมบุญกับทางเพิ่นนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะ จะขึ้นเบอร์บัญชีให้นะคะ เป็นบัญชีเพิ่นโดยตรงเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็จะขึ้นเบอร์บัญชีของร่างทรงโดยตรงเลยนะคะ ผู้ใดที่อยากร่วมบุญนำเพิ่นเพิ่นจะสร้างหยังกะจะร่วมบุญนำเพิ่นล่ะค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นบัญชีให้ แล้วก็ยินดีกับ
อืม
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ได้โชคได้ลาภกับเพิ่น
อืม
อ่ามื้อนี้ก็
ที่แน่เพิ่นสิให้อีกหลายงวดอยู่แม่นบ่ครับ
ครับ
ว่าจั่งซั้นล่ะว่าไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยเรื่อย
หลายอยู่ให้ไปเรื่อยๆจน
อืม
จั่งซั้น
สิให้ไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม
อืม
เพราะเพิ่นสิมีแนวให้สร้างอีกนะ
โอ้
ปู่เพิ่นให้สร้างอีกหลายอย่าง
สร้างมันก็เราก็ต้องได้ใช้งบประมาณเนาะ
ค่ะ มันต้องใช้งบ
แม่นครับ
ก็ต้องมีทุนเนาะครับเนาะต้องมีทุน
ประมาณหลาย หลายงวดต่อไปแฮ่งได้ใช้งบประมาณหลาย
ครับ ก็ต้องมีทุนจั่งสิได้สร้างสำเร็จเนาะครับเนาะ
เป็นหลักล้านพู้นแหล้ว
ครับ
เออ
เป็นหลักล้านพู้นล่ะสร้างพญานาคปู่เพิ่นว่า
มันจั่งสิสำเร็จเนาะ อืม
ตกหลักล้าน
พญานาคใหญ่เดะมาหาปู่เพิ่นว่าขอบารมีปู่จั่งซี้นะแบบว่า
อืม
พญานาคบ่ค่ะ
แม่น พญานาคเพิ่นก็มาเข้าโครงไว้แล้วล่ะ เพิ่นว่าให้สร้างซุมนี้แล้วเรียบร้อยก่อนจั่งซั้นเพิ่น
ให้สร้างอัน
เออ เพิ่นจั่งสิมีเข้าแม่น
หอประทับร่างทรงแล้วเนาะ
เพิ่นมีเค้าโครงมาแด่ล่ะ พอให้เรารู้ ต่อไปเราเฮ็ดถูกต้อง เราเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยว่าแต่บ่ผิดบ่เถียงกันจั่งซี้นะเพิ่นก็สิช่วยไปเรื่อยเรื่อยล่ะ
อืม
ลูกหลานก็สิมีตีนมีมือ
ค่ะ
ผู้เป็นหนี้เป็นสินก็สิปลดหนี้ปลดสิน
โอสาธุ
ปู่ว่า
ส
เนาะ
ค่อยเป็นค่อย
า
ปู่
ไป
ธุครับ
สิซอยทุกคนค่ะ
นั่นล่ะอืม
เอ่อ ผู้ใดรับชมรับฟังคลิปนี้ก็
ไปนำกัน
ยกมือเอาเด้อครับเด้อ
มีเสียง
สาธุเอาครับอืม
เสียงของเพิ่นเลยแหละค่ะนี่ให้พร
ปู่เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
ปู่เพิ่นก็เว้าจั่งซั้นล่ะ ไปเรื่อยเรื่อยอย่าใจร้อน ผู้ใดน้อยก็อย่าตกใจ เพิ่นว่าได้ไปเรื่อยเรื่อย
<laughs> ผู้ใหญ่หลายก็อย่าตกใจติ
ผู้ได้หลายก็อย่าตกใจ
นอนบ่หลับ
สิได้
<laughs> เออ
นอนบ่หลับเลย
อีกบ่น้อนอนหลับบ่น้อ
เออ เออ
ยังว่าอยู่เดะ
บ่ได้ถ่ายคลิปตอนนั้นที่ว่าตกอันคือคัก
ถืกคักหลายเขาก็
<laughs> บ่
เก็บได้คั้นเอา
ตกใจเนาะ
บ่ บ่ตั้งกล้องไว้เว้ย <laughs> เออ เอา
ผู้ถืกคักก็ถืกคักงวดนี้
ชัวร์ครับชัวร์แน่นอน อา
ครับ
เออ ประวัติศาสตร์มีแท้ครับ อา สามงวดซ้อนแล้ว
สามงวดซ้อนแล้วค่ะตรงด้วยค่ะ
อา เออ
ตัวตรง
ตรงๆบ่ต้องกลับ
ดังคักเมืองอุดรครับ เออ หาบ่ได้อีกแล้ว
เออ อันนี้ก็บุญบารมีของปู่เนาะ เราก็อาศัยเพิ่น
ครับ
เราก็บ่รู้ว่ามันสิออกบ่ออก เราก็เสี่ยงดวงไปปู่บอกเราก็เฮ็ดตามปู่หั้นล่ะ
อืม ครับ อืม
มันก็เป็นคือปู่ว่า
เนาะ
ก็ได้สร้างได้เฮ็ดให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นว่าคันโชคคันหมานก็เฮ็ดหอประทับร่างทรงให้ปู่ แล้วก็ไปรำดอนปู่ตาทุกงวดจั่งซี้นะ ให้จัดหมอลำไปปู่ว่า
อืม เน้นคือไปทุกงวดถูกทุกงวดไปทุกงวด
อืมไปทุกงวดอีหล่าพ่อก็ไปรำว่าซั้นว่า
อืม
<laughs> ต้องรำให้พ่อทุกงวด
อืม
<laughs> เลามักม่วนเลามักม่วนปู่
ม่วนคักค่ะม่วน
อืม
พวกไปรำบ้านดุงเขาเจ้าถูกหมดงวดนี้
อืม
งวดก่อนก็ถูก เพราะว่าบ่ได้ค่าตัวเพิ่นจักบาทเดะ เพิ่นไปช่วยด้วยใจกุศล
ไปซอย
โอ
ของเพิ่นนั่นล่ะ
มื้อนั้น้น่ะบอกวันที่ยี่สิบสาม
จ้าเพิ่นได้งวดก่อนเพิ่นก็เอาเงินมาถวายสร้างช่วยปู่
ที่ที่มาลำมื้อหั้น
งวดนี้เพิ่นแฮ่งถูกหลาย
ลำถวาย
แห่งสิม่วนคักเนาะขี้ตมก็บ่ย้านเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น นั่นล่ะเพิ่นไปช่วย
<chuckles>
เพิ่นว่าขอให้ได้ขึ้นเวที
เพิ่นขอขึ้นเวทีซื่อ
รำก็ได้ฟ้อนซื่อซื่อก็ได้จั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นว่า
ขอให้มีส่วนร่วม
ไปช่วย
ขอให้มีส่วนร่วม
อืม ขอให้มีส่วนร่วม
<laughs> เพิ่นก็ได้หลายอยู่ เพิ่นว่าอีกสองสามมื้อก็สิมาหาปู่ดอกว่าซั่นว่าก็สินำเงินมาถวายปู่นำว่าซั่นเพิ่นสู้ก็ได้หลายเติบอยู่งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม อืม
อืมทางบ้านดุงติค่ะ
แม่นหมอลำบ้านดุงนั่นล่ะหมอลำสี่คนน่ะผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นก็มาช่วยบ่เป็นหยังบ่ได้ค่าตัวบ่ได้ว่าเอาค่าตัวมาลำให้ปู่ว่าซั่นมาลำเอาบุญให้ขอโชคขอหมานปู่นำว่าซั่นแล้วก็ได้อีหลีเดะล่ะได้ทุกงวดให้ว่าเพิ่นได้นำสองงวดนะ
อืม อืม อืม
งวดแรกเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่รู้อือเพิ่นบ่รู้
งวดแรกนี่มันมาสามโตเลยเนาะ งวดแรกคนยังบ่ทันได้รู้
งวดแรกเข้าบนล่างงวดแรกเข้าบนล่าง
บนทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อืมงวดแรกนี่ทั้งบนทั้งล่าง
งวดสองเข้าแปดสาม
อา
แม่น
งวดที่สามเข้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
อืม
สามงวดซ้อนนะคะท่านผู้ชม
นั่นล่ะเพิ่นบอกตัวตรงบ่ได้กลับ
ผมก็ถือสามงวดแล้ว
งานซั้นแหล้วผู้
นี่ก็ได้สามงวดซ้อนเลยค่ะมาทำคลิปตลอดค่ะนี่
ผู้ผู้เพิ่นโชคดีก็ได้อืม
ลูกชายได้สามงวด
แล้วก็เจ๊คนสวยอีก
สามงวด
เพราะว่ายากเด้แก่อันข้าวปลาอาหารไปพร้อมเด้ลูกชาย
อืม
เป็นคนแต่ง
ก็ได้เออไปแต่
อืม
อืมเอา
กับข้าวกับน้ำไปนำ
ต้องไปรับไปพนักงาน
รับ
สม
อีก
ส่งเพิ่นอีก
รับพนักงานรับส่งอีก
สม สมผู้อั่นเพิ่นเฮ็ดนำอยู่ดอกเนาะเพิ่นได้โชคได้ลาภ
เลขท้ายรถก็ห้าเก้าบ่ของลูกชาย
เออเอา
ของแอดมินกับหาเก่าคือกัน
อืม
อืม
มือนั่นน่ะมือที่ประทับร่างทรงนั่นน่ะ
บะของสร้างก็ก็เก้าห้าของสร้างมาเฮ็ดให้สร้างเพิ่นก็สิได้
ของเพิ่นน่ะทั้งทั้งบนนี่น่ะมีเลขสามนำ
แม่นบ่
แม่น
อืม
ไปเมืองก็มีเลขสามคันแม่นสามหาเก้าแต่เพิ่นจะเป็นสามเก้าหานี่ล่ะเลขรถเพิ่น
อืม
โอ้แนวบ่ได้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดซะ
แต่เพิ่นมาไป
เก้าสาม
เพิ่นเฮ็ดหลังคาแล้วเมื่อวาน
เพิ่นมาไป
อันมื้อนี้บ่บ่ได้มาแล้วแล้ว
หนูเหลียวเบิ่งหน้าอยู่บ่แม่นคนนั้น
เออบ่ทันโทรถามเพิ่นว่าเพิ่นได้หลายปานใดหั้นนะ
อือ อืม
แต่ว่าเลาว่าเลาซื้ออยู่แต่เลาสิได้หลายปานใด
อืม
โอ้มีเวลาสองมื้อเนาะสิบสี่ส่งสิบสี่สิบห้า
สิบหาไปหาซื้อ
สิบห้าฟ้าวไปหา
สิบห้าไปหาซื้อ
โอ
สิบหก
ให้ได้
้ย
หนูสิหาซื้อแต่สิบสี่ไว้ล่ะ
อืมอืมอืม
สิบสี่เนาะ
หาซื้อสิบสี่ไว้ก่อน
โทรสั่งไปเลย
<laughs> ว่าว่า
วันที่สิบสี่แต่ว่าสิหาซื้อสิบสี่ไว้
เนี่ยสิหาซื้อไว้ก่อน
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับเออ
ร่าง ร่างทรงจะไปทรงที่ดอนปู่ตานะ
เออ
บ้านหนองบัวบานค่ะวันที่สิบสี่ตุลาคม
ปู่ถ้าปล่อยมื้อเดียวปล่อยวันที่สิบสี่มื้อเดียว
ไปมือเดียว
ครับ
อะไรได้ได้ปุ๊บเราสิทักไปซื้อเลยนะ
อืม อืม
อืมห้ามพลาดค่ะ
จองจองให้ล่วงหน้า น่ะได้
<laughs> เออ
ถ้าถ้าเที่ยเขาก็ขืนเด้ผู้ลางคนซื้อได้เขาก็
เออ
มี
ขืน
ครับ
เพิ่น
อืม
แต่ว่าต้องถาฟังเลขกันอัน
เพิ่นเขาให้โทรมา
อืม
ของผลตัวกัน
แม่นอยู่
บ่อันนี้หันบ่อันนี่
เด้อ
สาธุ
มารวมทำบุญนำสาธุ
อืม
ให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อ
งวดสิมาให้ได้หลายกว่าเก่าให้ได้ปลดหนี้ปลดสินสู่ผู้สู่คนเด้อสาธุ
ได้หลายกว่าเก่าละ สาธุ
สาธุ
อ่า
วันนี้ได้ปลดหนี้หลายแล้ววันนี้
เออ
ลูกชายได้ปลดหนี้รถอันสามงวดพุ่นเด้
รถสามลูกก็บอก
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เด้อ
นี่เด้ สามตัวหนานี่เด้
โอ้
หาเจ็ดหาเนี่ยโอ้
เอา
ยคักใช่ไหมเอ้ยน่ะป้าดคนลุกเลยเมื่อกี้นี่
ป้าปูให้ผู้เดียวเนาะใบ
เจ็ด เจ็ด
ป้าดผมก็ลืมสามตัวหนาลืมบอกอีแม่
เดียว
เจ็ด
นี่ดิ
ชุลมุนกันนิดหน่อยค่ะท่าน
ห้าเจ็ด
แม่น
ผู้ชม
ป้าดจนตื่น
ชุลมุนกันนิดหน่อยค่ะ
เนี่ย
สาม
นั่นน่ะ
พอดี
สามตัวนะอ้าว
นั่นน่ะ
สามตัวนาก็ได้สามตัวท้ายก็ได้อย่ามันบ่
เออแปดพันใบเดียว
เออ
แม่นอีหลีติ
เก็บบ่เบิ่งอ๋อแปดพันเลย
อย่ามันบ่ตรวจอย่ามันบ่
ค่ะ
นั่นเพื่อไป
ป้าด
พอดีที่บ้านร่างทรงนะคะ
ตรวจแม่ตรวจบ่เป็นก็ยังว่า
ใบเดียว
ตรวจเจอรางวัลอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
เนี่ย ก่อนกลับบ้านเลยอีกเดี๋ยวจบมื่นไปเนี่ย
โอ้ได้ทั้งทั้งหน้าทั้งหลัง
ทั้งหน้าทั้งหลังค่ะนาว่าจะ
ใบเดียว
โอ้คนลุกอยู่มองนึงเลย
บ่ได้ ว่าจะบ่ได้
ได้ก็ได้อีกมาที่โอ้ยเอาเอาว่าซั่น
ตกใจวะ
เอ้ยนี่เด้
นั่นแม่นยังอีกว่าซั่นว่าสิได้
หาเจ็ดหา
แปดพันกับแปดพันหมื่นหก
หาเจ็ดหาก็ได้ อันนี้หาเก้าหาก็ได้
หมื่นหกเลยมันเนี่ย
ว่าได้ทั้งหน้าทั้งหลังก็
แต่ข้างหน้าข้างหลัง
ป้าด
มีใบเดียวจำเด็
ใบเดียว
อืม
เนี่ย
ใบเดียวว่ามีใบเดียว
นี่แหละที่เอาให้ว่าจะได้ว่าได้เอา
แม่ว่าถือแต่ท้ายถือมาทั้งหน้าถือเลขหน้า
อ
โอ้
สามสิ
ืม
โอ้ย
บห้า
โอ้
เออได้
ตกใจกันค่ะ
ใบนี้ได้แปดพันใบเดียว
อันได้แปดพันค่ะ
ใบเดียวทั้งได้ทั้งหน้าทั้งหลัง
คุยกันอยู่ดีๆค่ะท่านผู้ชม
ป้าดเราขึ้นสุดยอดแท้
โอ้ปูเฮ็ดให้ถึงเนาะได้
แล้วก็เลยมาตรวจรางวัลเลขท้ายสามตัวค่ะติดเลขหน้า
ได้หน่อยเลยปูเลยเติมให้
เรียกเงินไหนผมนี่ผมเรียกเงินไหนผมนี่เหมือนนั้น
อีกค่ะ
โอ้
เฮงมากเลยค่ะ
อืม
ว่า
ว่าจน
เออ
ได้ทั้งหน้าทั้งหลัง
คนลุกยังมันคือมันคือได้ทั้งสองอันทั้งสี่นึง
เขาเขียนว่า
ติดเลขหน้าสามตัวหน้าอีกค่ะท่านผู้ชมแล้วก็
นี่เดี๋ยว สามตัวหน้าเดี๋ยว
เออ
สามตัวหลังอีกค่ะ
สามตัวหน้าสามตัวหลัง
โอ้เอาแม่นติ
เออใบเดียว
มาทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ใบเดียวแปดพันค่ะ
ใบเดียวค่ะ
อืมอืม
ใบเดียวนะถือ
โอ
ไปเดียวได้
วันที่หนึ่ง
้
สองรางวัล
แมน
รางวัล
มาโถ
ว่าท่านตรวจเหมือนได้
โอ้
คนที่รู้เลยตื่น
เอง
อะไรก็เกิดขึ้นอะไรก็
อันนี้
ยังว่าท่านตรวจพออีกแล้ววันที่สอง
เกิดขึ้นได้ <laughs> เอามาลุ้นไปด้วยกัน มาลุ้นไปด้วย
ค่ะ
ไป
กัน
โอ้โห
ไป
จนตื่นเหมือนเมื่อกี้กำลัง
อ่า
ตกใจกันหมดค่ะ
นั่งตรวจ
<laughs>
นำผลไม้มาถวายปู่
เสื้อไผ่อีเหลียวมารู้เลย
โอ้ปูเซอร์ไพรส์ตอนเนี้ย
ก่อนสิกลับบ้านเนาะเขาล่ำแล้วเขาสิกลับบ้าน้
โอ ใบเดียว
เอาตอนสิกลับบ้านนั่นผู้เพิ่นขายลอตเตอรี่นะเพิ่นบอกว่า
ก็เลยเอาให้แน่เอาให้แน่อยู่
ซื้อให้แด้แม่ว่าซั่นอันหาเก่าคนเอาเมื่อแล้วเหลือแต่เก่าหาซั่นเอาเหมาหมดนะ
เรียกเจ็ดใบสุดท้าย
เหลือเจ็ดใบสุดท้ายเพิ่นเลยมาให้
ร่างทรงเพิ่นนึกว่าได้แต่เลขท้ายสามตัวค่ะท่านผู้ชมเพิ่งตรวจนะคะนี่
ทำตัวนาก็ได้
เออ
โอ้
ตรวจเมื่อกี้
เออเจ๊
ตกใจไหม
นี้ค่ะ
กินดาเจ๊กินดาก็ว่าเหมาหมดเหมาหมดแม่นี่มี
เออ
อ้าวจนคนลุกนะตื่นเหมือนคือถือ
เท่านี้แหละ กับของหมู่เบิดล่ะ
นึกว่าแม่ตรวจแล้ว
บ่ทันตรวจก็ยังว่าบ่
บอ
โอ้
ทันตรวจแม่บ่เอาเอาว่าซั่น
ตกใจเบิดเมื่อกี้
ตรวจอีกที
ยังเอกก็ตอนนั้น
เจอเลข
ยังบาดว่า
เลขหน้า
ตกใจ
รางวัลที่สองดีใจหมดเนาะ
สามตัวค่ะ
คืออีกแล้วว่ะ
เจอทั้งหน้าทั้งหลังบาด
แม่หอมได้เลขหน้าสามตัวอีก
โอ
ใบเดียว้ไหม
ใบเดียวได้สอง
จนตื่นเนาะ
ใบเดียวกันได้สองรางวัลเนาะ
รางวัล
บ้าสุดนึก
โอ
นี่ว่าถือกัน้
ใกล้แล้ว
มีเฮค่ะ มีเฮค่ะ
ใกล้แล้ว
นี่เหตุตื่นเลย
ใกล้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
มาตรวจยังพอทั้งหน้าทั้งหลังฮะ
สามตัวนาถืออีกในใบเดียว
สามตัวนางในใบเดียวกันแล้วก็สามตัวท้ายในใบเดียวกัน
นี่ไหม นี่แม่สามตัวหน้า อันนี้ก็สามตัวท้ายไหมในใบเดียวแปดพัน
<laughs>
ผมก็จนตื่น
ของ
ของแม่
ของแม่หอม
แม่นี่แหละ
เดี๋ยวก็ตรวจ
ครับมื้อนี้ก็เป็นมีข้อสรุปด้วยครับเด้ออันร่างทรงดอนปู่ตาเพิ่นสิไปส่งอีกมื้อวันที่สิบสี่ครับสิบสี่ตุลาครับก็ผู้ใดรอก็มื้อนั้นก็เจอกันครับอยู่ลานปู่ตาครับเอ่อเพิ่นสิไปส่งอีกวันที่สิบสี่ครับเน้นย้ำครับห้ามพลาดครับห้ามพลาดห้ามกระพริบตาเนาะครับเนาะเอา